สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมร้านเครื่องเสียงสุทินซาวนะครับ วันนี้พบกันวันที่ 26 พฤศจิกายนนะครับผม 2564 นะครับ วันนี้มี mix เข้ามา 3 ตัวนะครับผมมี Yamaha 2 ตัวนะครับแล้วก็ Botech นะครับผม Watec Botech นะครับผม 1 ตัวนะครับ เป็น Botech Watec เป็น mix ใหญ่นะครับผมเป็น mix ใหญ่ 16 ช่องนะครับ วันนี้มีเข้ามา 3 ตัวนะครับผม 3 ตัว 3 รายการนะครับ เดี๋ยวจะมาแนะนำตัวแรกก่อนนะครับผมตัวแรกเป็นของ Yamaha นะครับผม MG 166C นะครับ ตัวนี้สภาพสวยมากนะครับผมสภาพนางฟ้านะครับ 90% นะครับผม 90% นะครับ สภาพใหม่มากนะครับผมสภาพใหม่มากนะครับ MG 166 166C นะครับผม รุ่นนี้จะไม่มีเอฟเฟกต์นะครับผม จะมี 1-6 จะมีคอมเพรสเซอร์นะครับจะมีคอมเพรสเซอร์นะครับผม มีใช้งานได้ 8 mono นะครับ 10 ช่องไมค์นะครับผม4สเตอร์นะครับ4สเตอร์3กรุ๊ปนะครับผม2กรุ๊ปนะครับผม2กรุ๊ปสเตอร์นะครับผม3 aux นะครับ3 aux ตัวนี้สภาพสวยนะครับผมเป็น Made in Indonesia นะครับ ผลิตอินโดนะครับผมผลิตอินโดนีเซียนะครับ ตัวนี้สภาพใหม่นะครับผมสำหรับพี่ๆเพื่อนๆหา mix สภาพใหม่ๆนะครับผมเป็นของแท้นะครับผมเป็นของแท้ Made in Indonesia นะครับ สภาพสวยมากนะครับผมสภาพสวยมากนะครับ ราคาตัวนี้ 8,300 บาทนะครับผม 8,300 บาทนะครับผมรวมส่งนะครับ เป็นสินค้ารวมส่งเรียบร้อยแล้วนะครับผม เก็บปลายทางบวกเพิ่มอีก200 บาทนะครับผม สำหรับลูกค้าเก็บปลายทางนะครับบวกเพิ่ม200 บาทนะครับ ลูกค้าใหม่มัดจำ200นะครับผม ลูกค้าเก่าลูกค้าประจำส่งได้เลยนะครับถ้าสั่งแบบเก็บปลายทางนะครับผม ถ้าเงินสดก็โอนเต็มจำนวนนะครับผม 8,300 ไม่มีบวกเพิ่มนะครับ แล้วก็แจ้งชื่อที่อยู่นะครับผม ตัวนี้สภาพสวยนะครับผมใช้งานได้ ทุกช่องนะครับผมใช้งานได้ทุกช่องนะครับมีอยู่3 aux นะครับผม3 aux 2กรุ๊ปนะครับผม2กรุ๊ปสเตอร์นะครับ ตัวนี้สภาพสวยนะครับผม 90% นะครับ 90% นะครับ เดี๋ยวจะ test เสียงให้นะครับผมวันนี้ใช้ตัว Yamaha นะครับ MG 1664 นะครับ บันทึกนะครับผมบันทึกไมค์นะครับ Made in Indonesia นะครับผมหม้อแปลงนะครับ หม้อแปลงใหม่นะครับผมหม้อแปลงใหม่นะครับ ไม่ใช่หม้อแปลงตัวติด mix มานะครับผมเป็นของสินค้านำเข้านะครับผมเป็นสินค้านำเข้านะครับ หม้อแปลงไม่มีมานะครับผมมีเฉพาะตัว mix นะครับ ราคา 8,300 นะครับผมราคา 8,300 รวมส่งนะครับสภาพสวยๆนะครับผม หาเอฟเฟกต์ดีๆนะครับผมหาเอฟเฟกต์ดีๆพ่วงต่อได้นะครับเสียงดีนะครับผม ของยามาฮ่าใช้งานได้อีกหลายปีนะครับเป็นของแท้นะครับผมเป็นของแท้เสียงดีนะครับ รุ่นนี้ยอดนิยมนะครับผม เดี๋ยวจะ test จากช่องที่ 3 นะครับ เสียงดีนะครับผมเสียงดีนะครับ ต่อไปช่องที่ 4 ช่องที่ 5 นะครับ ต่อไปช่องที่ 6 นะครับผม ต่อไปช่องที่ 7 นะครับ สไลด์นิ่มมากนะครับผม ต่อไปช่องที่ 8 นะครับ ต่อไป 90 นะครับผมจะเป็นสเตอร์นะครับ ขา L จะใช้เป็น mono ได้นะครับผม แล้วก็มีช่อง LR ด้านบนนะครับเป็นช่องใหม่นะครับ 90 11 12 นะครับผม ต่อไปสเตอร์ 13 14 นะครับ ต่อไป 15 16 นะครับผมสุดท้ายนะครับ 15 16 นะครับ เสียงดีนะครับผมไปของ Yamaha นะครับผมของ Yamaha แท้นะครับ Made in Indonesia นะครับผมเดี๋ยวให้ดูด้านบนนะครับ ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับผมสภาพสวยนะครับ วันนี้ใช้ Yamaha นะครับผมตัว MG 1664 นะครับบันทึกเสียงนะครับตัวนี้นะครับ ตัวที่กำลังรีวิวอยู่นะครับผม ตัวนี้เป็น Made in Indonesia นะครับเป็น Made in Indonesia นะครับผม เป็นของแท้นะครับเป็นของแท้นะครับผม เสียงดีไม่มีจีมีฮัมนะครับ ราคา 8,300 บาทนะครับผมราคา 8,300 บาทนะครับเก็บปลายทางบวกเพิ่ม200 บาทนะครับผม สำหรับตัว Yamaha นะครับ Yamaha ตัวแรกนะครับผม Yamaha ตัวแรก MG 166C นะครับ ตัวที่ 2 เป็นของ Botech นะครับผม Light 3 นะครับผม Light T2 นะครับ Light T รุ่น 2 นะครับผม ตัวนี้มีอยู่ 16 โมโนนะครับ 16 โมโน 4 สเตอร์นะครับผม 16 โมโนนะครับ 16 โมโนเต็มนะครับผมแล้วก็มีเพิ่มอีก 4 สเตอร์นะครับ 1 2 3 4 นะครับ 4 สเตอร์ 4 aux นะครับผม4 สเตอร์ 4 aux นะครับ มีช่องโมโนแยกนะครับผม รุ่นนี้มีอยู่ 1 2 3 4 5 6 มีอยู่ 6 ปรับนะครับผม 6 ปรับ 6 EQ นะครับ ตัวนี้ก็ สภาพใช้งานได้สภาพสวยนะครับอะไรเดิมๆนะครับ แต่ว่าจะมีถลอกนะครับผม เจ้าของใช้งานบ่อยนะครับ <laughs> อาจจะมีถลอกนะครับมีลบนะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านใต้นะครับผม ด้านใต้นะครับ ตัวนี้ไม่มีสนิมนะครับผมไม่มีสนิมเป็นมิกใหญ่นะครับ ให้ดู บาร์โค้ดนะครับผมสติ๊กเกอร์ของ Botech นะครับผ่าน QC นะครับผม Botech นะครับผม Light 3 นะครับผม Light 3 Mark II นะครับ ตัวนี้ก็เสียงดีนะครับผมเสียงดีเสียงหนานะครับ ออกกลางแจ้งสบายนะครับผม หม้อแปลงเดิมนะครับ หม้อแปลงเดิมนะครับผม Botech Watech นะครับผมบริษัทเดียวกันนะครับ ตัวนี้จะมีช่อง 48 โวลต์นะครับผม แยกของแต่ละช่องนะครับผมสะดวกนะครับ เผื่อเวลาเราใช้ไมค์ คอนเดนเซอร์นะครับผมต้องใช้ไฟ 48 โวลต์เลี้ยงนะครับก็จะมีแต่ละช่องนะครับผม สามารถปิดเปิดอิสระนะครับ เสียงดีเสียงหนานะครับผมสำหรับ Botech นะครับเป็นของไทยนะครับผมเป็นของไทยนะครับแต่ว่าอะไรเกรดดีนะครับผม เป็นสินค้าของไทยนะครับผมส่งออกนะครับ เป็นสินค้าส่งออก ราคาตัวนี้ 8,300 นะครับผมราคา 8,300 บาทนะครับผม 8,300 บาทนะครับผม เก็บปลายทางบวกเพิ่มอีก200 บาทนะครับผมเก็บปลายทางบวกเพิ่ม200 บาทนะครับ ราคาเงินสด 8,300 นะครับผม ลูกค้าพร้อมโอนก็ 8,300 ไม่มีบวกเพิ่มนะครับ ลูกค้าเก็บปลายทางบวกเพิ่มอีก200 บาทนะครับ เดี๋ยวจะเริ่มเทสเสียงให้นะครับผมสำหรับตัว Botech นะครับผม Botech Watech เป็นบริษัทเดียวกันนะครับ แรงมากนะครับผมตัวนี้แรงมากนะครับ เป็นสไลด์ยาวนะครับผมเป็นสไลด์ยาวนะครับ ต่อไปช่องที่2นะครับ เร่งสไลด์นิดเดียวนะครับผมเร่งสไลด์นิดเดียวนะครับ ต่อไปช่องที่3นะครับผม ไปเรื่อยๆนะครับ ต่อไปเป็นสเตอร์นะครับผมเดี๋ยวจะลองสเตอร์นะครับ เดี๋ยวโทษทีนะครับผม พอดีไปเสียบช่อง insert นะครับ เอาใหม่รอบนะครับผมสเตอร์1นะครับ ต่อไปสเตอร์2นะครับผม ต่อไปสเตอร์3นะครับ ต่อไปสเตอร์4นะครับผมสเตอร์4นะครับ แรงนะครับผมแรงนะครับของ Botech Watech นะครับผม ออก PA ออกกลางแจ้งนะครับผมเสียงหนาดีนะครับเป็นของไทยนะครับผมเป็นของไทยนะครับราคา 8,300 นะครับผม ราคา 8,300 นะครับเก็บปลายทางบวกเพิ่ม200 บาทนะครับผม เก็บปลายทางบวกเพิ่ม200 บาทนะครับผม ลูกค้าเงินสด 8,300 นะครับผมไม่มีบวกเพิ่มนะครับ ชิ้นที่3นะครับผมชิ้นที่3เป็น Yamaha นะครับผม MG 16/4 นะครับ MG 16/4 นะครับผม ตัวนี้เป็นของอินโดนะครับผมเป็นของอินโดนะครับ In out จะอยู่ด้านบนนะครับผม Made in อินโดนีเซียนะครับ ตัวนี้จะของใช้ในห้องอัด ใช้ในห้องอัดนะครับผมใช้ในห้องอัดห้องอัดห้องซ้อมนะครับผม หม้อแปลงนะครับ ไม่ใช่หม้อแปลงติดตัวเดิมนะครับผมไม่ใช่หม้อแปลงเดิมนะครับ เป็นหม้อแปลงใหม่นะครับผมแต่ว่าแอมเยอะกว่านะครับแอมเยอะกว่าของเก่านะครับผม ไฟเต็มนะครับผมไฟเต็มไฟนิ่งนะครับ ไม่มีจีมีฮัมนะครับผมตัวนี้ราคา 6,300 นะครับผม ราคา 6,300 บาทนะครับผม ตัว Yamaha MG 16/4 นะครับ ราคา 6,300 บาทนะครับผมเก็บปลายทาง6เพิ่ม200 บาทนะครับผม เก็บปลายทาง 6,500 นะครับผม ลูกค้าเงินสดพร้อมโอน 6,300 นะครับ 6,300 นะครับผม เดี๋ยวจะเทสเสียงให้นะครับเดี๋ยวย้ายสายแป๊บหนึ่งนะครับผม ตัว MG 16/4 นะครับผม MG 16/4 นะครับผมเดี๋ยวจะเริ่มเทสเสียงให้นะครับ เป็นของแท้นะครับผมเป็นของแท้นะครับ อันนี้ของพวกนะครับผมฝากมารีวิวนะครับจาก กรุงเทพนะครับผมหัวหน้าไปรษณีย์จากกรุงเทพนะครับ ส่งมาฝากรีวิวนะครับผม ใช้งานได้ปกตินะครับผม อาจจะมีด้านตาจะมีสนิมนิดหน่อยนะครับมีถลอกนิดหน่อยนะครับผม อาจจะมีถลอกมีสนิมนิดหน่อยนะครับ ขายตามสภาพสินค้านะครับผมราคา 6,300 นะครับผม ราคา 6,300 นะครับเก็บปลายทางบวก200 บาทนะครับผม เดี๋ยวจะเริ่มเทสเสียงให้นะครับผมสำหรับตัว MG 16/4 นะครับ เริ่มจากช่องที่1นะครับผม ต่อไปช่องที่2นะครับ ต่อไปช่องที่3นะครับผม เดี๋ยวแต่งเกณฑ์แป๊บหนึ่งนะครับ ต่อไปช่องที่3นะครับผม ต่อไปช่องที่4นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับพอดี ถูกจังหวะเปลี่ยนเพลงนะครับผม ต่อไปช่องที่5นะครับผม ต่อไปช่องที่6นะครับ ต่อไปช่องที่7นะครับผม ต่อไปช่องที่8นะครับผม ต่อไป90นะครับผม 90 เป็นสเตอร์นะครับผมต่อไป 11 12 นะครับ ต่อไป 13 14 นะครับผมเป็นสเตอร์นะครับ ต่อไปสุดท้ายนะครับผม15 16 นะครับ สุดท้าย15 16 นะครับผม สัญญาณแรงนะครับผม ราคา 6,300 นะครับผมราคา 6,300 นะครับ เงินสด 6,300 นะครับผม เก็บปลายทางบวก200 บาทนะครับผมเก็บปลายทางบวก200 บาทนะครับ ตัวนี้ใช้งาน8 mono นะครับผม8 mono นะครับ8 mono 4 สเตอร์นะครับผม8 mono 4 สเตอร์นะครับ90 11 12 สามารถใช้เป็น mono ก็ได้นะครับผม ใช้ขา L นะครับใช้ขา L เป็น mono นะครับผม หรือจะใช้เป็นสเตอร์ก็ได้นะครับ มี8 mono นะครับผม8 mono 10 ช่องไมค์นะครับ10 ช่องไมค์นะครับผม มี4 สเตอร์นะครับ4 สเตอร์1กรุ๊ปนะครับผม1กรุ๊ป2 aux นะครับ ตัวนี้สภาพอาจจะมีถลอกนะครับผมมีถลอกนะครับ แล้วก็สไลด์อาจจะต้องไปล้างๆนิดหน่อยนะครับผม ของผู้พวกกันนะครับผมส่งมาฝากรีวิวจากกรุงเทพนะครับผม เป็นหัวหน้าไปรษณีย์อยู่กรุงเทพนะครับผม ใกล้เกษียณแล้วนะครับปีนี้ก็เกษียณแล้วนะครับผม <laughs> เกษียณก็มาเล่นเครื่องเสียงนะครับช่วงนี้ก็รับงานปกติแล้วนะครับผมก็เริ่มรับงานเริ่มออกงานกันได้แล้วนะครับ แต่ก็ต้องอยู่ในมาตรการนะครับผม หาเครื่องเสียงไว้เล่นนะครับผมไว้เล่นปีใหม่นะครับร้องคาราโอเกะได้สบายนะครับผม มี mix เล็ก mix ใหญ่นะครับผม mix ใหญ่ก็สามารถเล่นสดได้นะครับ16 mono นะครับผม16 mono นะครับ เล่นสดเล่นแยกลายได้สบายนะครับ ของ Botech นะครับผมอะไรมาตรฐานนะครับอะไรมาตรฐานนะครับผม ซื้อใหม่หลักหมื่นเหมือนกันนะครับผม 2-3 หมื่นเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ซื้อใหม่ 38,000นะครับผม 38,000นะครับ ตัว Botech นะครับผม Botech Light 3 2นะครับ Light 3 Mark 2นะครับ เสียงดีเสียงหนานะครับผม เดี๋ยวให้ดูด้านบนนะครับ ตัวนี้แจ็คเดิมนะครับผมแจ็คเดิมนะครับ จะมีล็อกนะครับผมจะมีล็อกนะครับเสียบตามล็อกนะครับผมแจ็คมาตรฐานมากนะครับผม ไม่มีหลวมนะครับผมไม่มีหลวมนะครับ ไม่มีจีไม่มีฮัมนะครับผม 16 ช่องโมโนเต็มนะครับ แล้วก็มีอีก4สเตอร์นะครับผม วันนี้มีทั้ง 3 ตัวไม่มีเอฟเฟกต์นะครับผมไม่มีเอฟเฟกต์นะครับหาเอฟเฟกต์ดีๆพ่วงใส่นะครับผมเสียงสุดยอดนะครับ ด้านบนอาจจะมีรอย เป็น ไม่ใช่สีถลอกนะครับผมจะเป็นเทปกาวแปะนะครับผมรอยเทปกาวแปะนะครับ สงสัยกลัวเข้า rack และกลัวสีถลอกนะครับผมก็เลยเอาเทปกาวแปะนะครับอาจจะมี เทปกาวเปียติดอยู่นะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้ลอกนะครับผม ก็ไปตามสภาพนะครับ วันนี้ก็มีเข้ามาเพิ่มเติมนะครับผม3รายการนะครับ สนใจเบอร์โทร 092-509-4921 นะครับผม โทรสอบถามได้นะครับผม มีทั้งระบบโอนนะครับผมแล้วก็เก็บปลายทางนะครับเก็บปลายทางได้นะครับผมเก็บปลายทางได้นะครับแต่ว่าลูกค้าใหม่ขอมัดจำก่อนนะครับผมลูกค้าเก่า ลูกค้าประจำนะครับผมส่งได้เลยนะครับแจ้งชื่อที่อยู่ไว้นะครับผม ลูกค้าใหม่ก็ขอมัดจำนะครับผมขอมัดจำ200 บาทนะครับชิ้นละ200 บาทนะครับผมชิ้นละ200 บาทนะครับ มัดจำไม่แพงนะครับผมมัดจำไม่แพงนะครับ สำหรับยอดมัดจำ200นะครับ สำหรับนี้ก็จบคลิปไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ร้านอยู่บ้านไผ่นะครับผมบ้านไผ่ทางเข้าวัดป่านะครับพุทธนิมิตนะครับผม เข้ามา100 เมตรอยู่ขวามือนะครับผม อำเภอหนองสนิทนะครับผมอำเภอหนองสนิทนะครับ จอมพระนะครับผมจังหวัดสุรินทร์นะครับ ไม่ใช่อำเภอ <laughs> โทษทีนะครับไม่ใช่อำเภอนะครับผมเป็นตำบลนะครับผม ตำบลหนองสนิทนะครับผมอำเภอจอมพระนะครับผมจังหวัดสุรินทร์นะครับ พอดีมาทางบ้านแฟนนะครับผมมาทางร้านที่บ้านแฟนนะครับช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับผมช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ พอดีกำลังเร่งตู้นะครับผมเร่งตู้ให้ลูกค้านะครับ ของเจ้าประจำนะครับผมสั่งตู้มาเพิ่มนะครับกำลังเร่งตู้ให้นะครับผมก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับเดี๋ยวจะพยายามลงเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวจะเช็คของลงเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ขอจบคลิปไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ